สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่วงเวลารับชมข่าวเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดค่ะ วันนี้มีข่าวอะไรน่าสนใจเชิญรับชมค่ะ เทศบาลนครแม่สอดจัดการประชุมบริหารจัดการขยะแบบศูนย์รวม ฝั่งห้าอำเภอชายแดนจังหวัดตาก โรงเรียนเทศบาลเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จัดกิจกรรมปัจฉิมนิเทศยอดอินทนิลรุ่นที่หก เทศบาลนครแม่สอดจัดการทำบุญวันอาสาสมัครสาธารณสุขแห่งชาติ เทศบาลนครแม่สอดร่วมประชุมการบริหารจัดการขยะแบบศูนย์รวม ห้า อำเภอชายแดน รองรับการเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษค่ะ วันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ห้องประชุมเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตากชั้น สี่ สำนักงานเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตาก ดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์ นายกเทศมนตรีนครแม่สอด ได้มอบหมายให้นายชัยวัฒน์วิทิตธรรมวงศ์ รองนายกเทศมนตรี พร้อมด้วยนายเฉลิมเกียรติปัญญาสว่าง รักษาการผู้อำนวยการกองช่างสุขาภิบาล เข้าร่วมประชุมการบริหารจัดการขยะแบบรวมศูนย์ห้าอำเภอชายแดนฝั่งตะวันตกของจังหวัดตาก เพื่อรองรับเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตาก โดยมีพลตรีนพพรเรือนจันทร์ผู้บัญชาการกองกำลังนเรศวรเป็นประธานในที่ประชุม เพื่อติดตามความก้าวหน้าการบริหารจัดการขยะแบบศูนย์รวมขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในท้องที่ห้าอำเภอ คืออำเภอท่าสองยาง อำเภอแม่สอด อำเภออุ้มผาง อำเภอแม่ระมาด และอำเภอพบพระ โดยพลตรีนพพรเรือนจันทร์ได้รับมอบหมายจากผู้ว่าราชการจังหวัดตากให้เป็นประธานในการประชุม ทั้งนี้การกำจัดขยะมูลฝอย โดยเฉพาะพื้นที่ฝั่งอำเภอแม่สอด ซึ่งได้รับการประกาศเป็นเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษ ควรต้องรีบดำเนินการแก้ไขปรับปรุง เพื่อเป็นการรองรับเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษ และเพื่อสุขภาพอนามัยของประชาชน การประชุมครั้งนี้มีผู้เข้าร่วมประชุมประกอบด้วย นายอำเภอ ผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งห้าอำเภอ ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องในการดำเนินงานเรื่องขยะมูลฝอยและกฎหมายระเบียบต่างๆที่ต้องนำมาใช้เนื่องจากปัจจุบันในเขตพื้นที่ห้าอำเภอชายแดนมีขยะมูลฝอยเกิดขึ้นมากถึงวันละสามร้อยสามสิบตันสาระของการประชุมวันนี้เพื่อเป็นการรับทราบแนวทางของการบริหารจัดการขยะมูลฝอยแบบศูนย์รวมจากผู้บัญชาการกองกำลังนเรศวรเรื่องของการบริหารจัดการขยะมูลฝอยติดเชื้อการบริหารจัดการของเสียอันตรายในชุมชนของเสียอันตรายจากอุตสาหกรรมและรูปแบบทางเลือกบริหารจัดการขยะมูลฝอยในชุมชนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจากนั้นเป็นการประชุมพิจารณาความก้าวหน้ากรอบแนวทางการบริหารจัดการขยะมูลฝอยแบบศูนย์รวมขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นซึ่งมีการแบ่งกลุ่มออกเป็นสี่กลุ่มใหญ่คือ หนึ่ง กลุ่มอำเภอท่าสองยางเทศบาลตำบลแม่ต้านกลุ่มอำเภอแม่สอดถึงแม่ระมาดกลุ่มอำเภอพบพระและกลุ่มอำเภออุ้มผางซึ่งในที่ประชุมได้มีมติเห็นชอบที่จะให้มีการรวมกลุ่มบริหารจัดการขยะมูลฝอยขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตาก อำเภอแม่สอดและอำเภอแม่ระมาดให้มีเพียงแห่งเดียวและทำให้เป็นมาตรฐานโดยจะพิจารณาขอใช้พื้นที่ป่าทางนี้การดำเนินการจะต้องเป็นไปด้วยความร่วมมือกันขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่งและประชาชนต้องเห็นชอบโดยย้ำว่าต้องลดปริมาณของขยะโดยมีการแยกขยะของเสียอันตรายในระหว่างการรออนุญาตใช้พื้นที่และการบริหารจัดการร่วมกันด้วยการจ้างภาคเอกชนนั้นขยะมูลฝอยบ่อเก่าที่ตำบลแม่ปะจำนวนนับแสนตันนั้นต้องดำเนินการบริหารจัดการไปพร้อมกันทุกท้องที่ทางนี้ท้องถิ่นที่บริหารจัดการขยะเองจะต้องคำนึงถึงการเกิดปัญหามลภาวะสิ่งแวดล้อมตลอดจนทรัพยากรธรรมชาติป่าไม้นอกจากนี้ในที่ประชุมยังได้มีการนำเสนอเทคโนโลยีของทางด้านภาคเอกชนที่สนใจลงทุนบริหารจัดการขยะมูลฝอยในท้องถิ่นจังหวัดตากเพื่อประกอบการพิจารณาการตัดสินใจ
วันนี้เป็นวันสำคัญนะครับเป็นวันสำคัญของชาวตากซึ่งอยู่ทางซีกตะวันตกนะครับทั้งทั้งห้าอำเภอจะมีแม่ละมาดนะครับท่าสองยางนะครับ อำเภอแม่สอดนะครับอำเภอพบพระและอำเภออุ้มผางเรากำลังมาช่วยกันพิจารณานะครับว่าเราจะบริหารจัดการขยะอย่างไรอย่างที่ทุกท่านทราบนะครับว่าจังหวัดตากเราเนี่ยได้รับมติครม.ให้เป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษนะครับซึ่งจะครอบคลุมสามอำเภอ นะครับสิบสี่ตำบลทั้งหมดนะครับซึ่งจากการประมาณการขยะที่เราทราบกันตอนนี้เนี่ยจะมีปริมาณขยะอยู่ประมาณสามร้อยสามสิบตันต่อวัน นะครับที่จะเกิดใหม่นะครับและจะมีปริมาณขยะตกค้างอยู่ตอนนี้ที่สะสมอยู่ในท้องถิ่นหลักๆเนี่ยมีอยู่ประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ตัน ซึ่งปริมาณขยะก้อนใหญ่เลย หนึ่งแสน ตันเนี่ยตอนนี้อยู่ที่ เทศบาลนครแม่สอดซึ่งใช้พื้นที่ทิ้งอยู่ที่ในท้องถิ่นของตำบลแม่ปะ นะครับวันนี้เนี่ยได้รับเกียรติอย่างสูงนะครับจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตากท่านสมชัยหายยันติแล้วก็ท่านพลตรีนพพรท่านผบ.กองกำลังนเรศวร ท่านได้มาเป็นประธานด้วยตัวท่านเองนะครับเพื่อจะมาร่วมกับพิจารณาว่าเราจะวางแนวทางการจัดการขยะยังไงให้หมดถูกต้องตามหลักวิชาการนะครับซึ่งบทสรุปวันนี้ในเบื้องต้นนะครับเราก็ได้กันคร่าวๆแล้วว่าท้องถิ่นทั้งหมดที่อยู่ในอำเภอแม่สอดเนี่ยนะครับรวมทั้งอีกสองอำเภอคือพบพระกับแม่ละมาดเนี่ยต่างก็เห็นพ้องต้องกันนะครับว่าอยากให้มีการจัดการขยะแบบรวมศูนย์คือมาทิ้งณจุดเดียว ซึ่งตอนนี้ในเบื้องต้นเนี่ยเรากำลังมองพื้นที่เดิมซึ่งเป็นอยู่ในความรับผิดชอบของเทศบาลนครแม่สอดที่ตำบลแม่ปะเนี่ย ซึ่งมันมีพื้นที่อยู่แค่สี่สิบไร่ นะครับซึ่งค่อนข้างจะเล็กไปนะครับก็กำลังคิดว่าประเด็นที่หนึ่งคือเป็นไปได้ไหมที่จะซื้อพื้นที่ในบริเวณรอบข้างขยายนะครับนั่นคือเงื่อนไขที่หนึ่งกับเงื่อนไขที่สองคือเรามองไปถึงพื้นที่ใหม่ ซึ่งอาจจะต้องการประมาณสักร้อยถึงสองร้อยไร่เพราะอย่างที่นำเรียนนะครับว่ามีปริมาณขยะอยู่เยอะของเก่าอยู่เยอะแล้วก็มีขยะใหม่ต่อวันจำนวนเยอะเพราะฉะนั้นพื้นที่ใหม่เนี่ยเราก็มองไปในพื้นที่ซึ่งกำลังจะขอใช้พื้นที่ป่าถาวรตามมติครม.ซึ่งจะมีการเพิกถอนในเร็วๆนี้นะครับ แล้วพื้นที่ตรงนั้นจะมีประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ไร่ตามตัวเลขเดิมนะครับ ซึ่งคาดว่าถ้าเราจงไปช่วยกันพิจารณาหาพื้นที่ตรงนั้นซึ่งเป็นทางเลือกที่สองนะครับ เราก็น่าจะมีพื้นที่ที่เหมาะสมที่จะพอนำมาใช้ในการบริหารจัดการได้หัวใจหลักในการประชุมวันนี้เนี่ยเราจะพูดถึงว่าเราจะจัดการขยะของเก่าอย่างไร นะครับแล้วก็จัดการขยะอย่างไรของใหม่ให้ถูกต้องตามหลักวิชาการเพราะฉะนั้นในที่ประชุมมีความเห็นชอบในเบื้องต้นแล้วนะครับว่าจะมีการจัดการขยะรวมศูนย์อย่างนี้ต่อไปในลำดับต่อไปนี้เราจะเริ่มเชิญภาคเอกชนเข้ามาซึ่งเขามีความรู้มีเทคโนโลยีและมีความสามารถในการลงทุนเนี่ยจะเข้ามาร่วมในการบริหารจัดการขยะกับทางเทศบาลหรือท้องถิ่นต่างๆซึ่งเป็นไปตามนโยบายของทางคสช.แล้วก็รัฐบาลปัจจุบันที่กำหนดโรดแมป คำว่าโรดแมปคือแผนจัดการขยะระยะยาวนะครับว่าเราจะทำอย่างไรที่จะให้ภาคเอกชนเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการขยะเพื่อไปเป็นพลังงาน ขอเรียนย้ำนะครับว่าคำว่าขยะนี่ฟังดูมันดูเป็นของไร้ค่าแต่ปัจจุบันขอนำเรียนว่ามันไม่ใช่ของไร้ค่าต่อไปนะครับถ้าเราคัดแยกขยะที่ได้ดีจากต้นทางถูกต้องปริมาณขยะก็จะลดลงขยะบางส่วนก็จะรีไซเคิลหรือขายได้ที่เรารู้จักกันแต่ขยะเดียวกันในขณะเดียวกันขยะบางตัวซึ่งขายไม่ได้ซึ่งเราเรียกว่าขยะตุกก๊อบแก๊บหรือเศษขยะเนี่ยความเป็นจริงขยะเหล่านี้เนี่ยสามารถมาทำเป็นขยะเชื้อเพลิงได้เพราะฉะนั้นแนวทางของเราตอนนี้คือจะพยายามใช้ประโยชน์จากขยะให้มากที่สุด ซึ่งปริมาณขยะจริงๆที่เกิดขึ้นต่อวันจริงๆเนี่ยเราจะแยกเป็นสามส่วนหลักๆขยะส่วนหนึ่งที่เรียกว่าขยะชุมชนทั่วๆไปเนี่ยนะครับก็จะเป็นที่สิ่งที่เราต้องนำมาแล้วมามองถึงการทำไปถึงการคัดแยกขยะแล้วก็จัดการขยะเป็นเชื้อเพลิงขยะตัวที่สองคือขยะของเสียอันตรายเช่นกระป๋องสเปรย์หลอดฟลูออเรสเซนต์หรือถ่านไฟฉายเนี่ยเราจะให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดหรืออบจ.เป็นพี่ใหญ่ในการวางระบบในการเก็บรวบรวมขยะเหล่านี้ออกมาแต่ทุกท้องถิ่นต้องทำการคัดแยกขยะและเก็บขยะเหล่านี้ออกมาไว้ต่างหากเพื่อให้อบจ.เก็บรวบรวมไปจัดการอย่างถูกต้องตามวิชาการ ส่วนขยะตัวสุดท้ายที่เรียกว่าขยะติดเชื้อหรือมูลฝอยติดเชื้อเนี่ยตอนนี้เรามีสาธารณสุขจังหวัดตากท่านดูแลอยู่แล้วท่านมีบทบาทสำคัญในการเอาขยะหรือมูลฝอยติดเชื้อเหล่านี้เนี่ยออกจากระบบไปกำจัดอย่างถูกต้องตามหลักวิชาการคือจะต้องเข้ารถห้องเย็นและนำไปกำจัดโดยการจ้างกำจัดที่นครสวรรค์อยู่แล้วเพราะฉะนั้นในสามส่วนนี้นะครับเราวางแผนอย่างถูกต้องรัดกุมหมด ซึ่งวันนี้เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับว่าเดี๋ยวถัดจากนี้ไปเนี่ยเราจะเชิญภาคเอกชนซึ่งมีเทคโนโลยีมีความรู้จะมานำเสนอต่อที่ประชุมซึ่งประกอบด้วยผู้นำท้องถิ่นทั้งหมด สี่สิบ กว่าแห่งเนี่ยในห้าอำเภอของจังหวัดตากตะวันตกเนี่ย เรามาจะร่วมกันฟังว่าตกลงแล้วเทคโนโลยีของใครน่าสนใจมีความเป็นไปได้ในการลงทุนขนาดไหนนะครับแต่ขอเรียนนะครับว่าประชุมต่อไปการรับฟังต่อไปเนี่ยไม่ใช่เป็นการตัดสินใจเลยว่าจะเลือกใครแต่เป็นการรับฟังทั้งหมดก่อน นะครับและที่ประชุมจะมีมติกันในเป็นองค์ประชุมว่าตกลงแล้วต่อไปเราจะคัดเหลือสักกี่บริษัทให้มานำเสนอในรายละเอียด
การกำจัดขยะของตัวเอง
ครับ
ท่านดูแลยังไง
ครับคือขอเรียนตามตรงนะครับว่าในการจัดการขยะหรือของเสีย ที่เกิดจากชุมชนเนี่ยตามกฎหมายเนี่ยเป็นหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับตามพรบสาธารณสุขแล้วก็พรบกระจายอำนาจเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยในเมื่อท้องถิ่นมีการตัดสินใจที่จะจัดการขยะด้วยตัวเองอย่างเช่นเทศบาลตำบลแม่กุ ได้มีการลงทุนเชิญภาคเอกชนมาลงทุนทำขยะไปเป็นพลังงานนะครับไปเป็นไฟฟ้าทางเราเองก็มีข้อห่วงใยนะครับว่าเนื่องจากปริมาณขยะที่เขาจะรับต่อวันเนี่ยมันค่อนข้างจะน้อยแล้วก็เป็นเทคโนโลยีจริงๆซึ่งทางราชการจริงๆเรามองว่ามันไม่ค่อยคุ้มค่าการลงทุนหรอกเพราะฉะนั้นข้อห่วงใยของผมกับท่านประธานคือท่านพลตรีนพพรเนี่ยก็ตรงกันก็คือว่าหนึ่งท้องถิ่นที่จะทำด้วยตัวเองนะครับจะต้องให้ความสำคัญกับมาตรการด้านสิ่งแวดล้อม นะครับจะต้องไม่ปล่อยมลพิษหรือสร้างปัญหากับชุมชน ถ้าเกิดมีการสร้างปัญหากับชุมชนขึ้นมาท่านประธานนพพรหรือท่านพลตรีนพพรท่านให้ความชัดเจนเลยนะครับว่าท้องถิ่นต้องรับผิดชอบหรือบริษัทนั้นต้องรับผิดชอบจะปิดเลยนะครับไม่ให้ดำเนินการปลดปล่อยมลพิษนั้นออกมาและต้องชดเชยชดใช้ ให้กับประชาชนเช่นถ้าไปมีปัญหาเรื่องสุขภาพก็ต้องรักษาจนกว่าจะหายนะครับหรือลดขยะหรืออะไรต่างๆที่ไปสร้างปัญหาไปชนหรือสร้างอุบัติเหตุก็ต้องมีการประกัน นะครับเพราะฉะนั้นมาตรการเหล่านี้เป็นข้อห่วงใยซึ่งผมเองได้นำเรียนต่อที่ประชุมว่ายังมีข้อห่วงใยอีกข้อหนึ่งซึ่งเป็นข้อวิตกของผมในฐานะที่เป็นทรัพยากรจังหวัดก็คือในกรณีของถ้าเกิดโรงไฟฟ้าเกิดขึ้นแล้วก็มีปริมาณขยะไม่พอจะเกิดมีการลักลอบตัดไม้ นะครับจากบริเวณใกล้เคียงมาป้อนเป็นพลังงานในการเผาเพื่อให้เกิดไฟฟ้าซึ่งตรงนี้ผมได้กำชับไปแล้วนะครับว่าขออย่าให้เกิด แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อให้เกิดความชัดเจนทางผมจะทำบันทึกถึงให้ท่านผู้ว่าจังหวัดลงนามเพื่อแจ้งทุกท้องถิ่นนะครับที่ประสงค์จะดำเนินการเองตามอำนาจของเขา ให้ตระหนักถึงและให้ห่วงใยเรื่องเหล่านี้หากเกิดขึ้นนะครับหรือละเมิดสิ่งเหล่านี้ผมในฐานะทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมจังหวัดตากจะต้องดำเนินการตามกฎหมายเป็นการเตือนหรือเป็นการ เป็นข้อห่วงใยไว้เบื้องต้น เพราะฉะนั้นตรงนี้ ไว้วางใจได้ครับว่าเราในฐานะหน่วยงานภาครัฐ เราจะพยายามคืนความสุขให้ประชาชนนะครับ แล้วก็พยายามสร้างมาตรฐานชีวิตที่ดีให้กับประชาชนเพื่อ อนาคตของคนจังหวัดตากครับ
เยี่ยมเลยครับขอบคุณมากครับ
เทศบาลนครแม่สอดจัดพิธีการทำบุญเนื่องในวันอาสาสมัครสาธารณสุขแห่งชาติค่ะ ที่สำนักงานเทศบาลนครแม่สอด อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เทศบาลนครแม่สอด และคลินิกชุมชนอบอุ่น เทศบาลนครแม่สอด จัดงานวันอาสาสมัครสาธารณสุขชุมชนประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยดรเทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอด มอบหมายหน้าที่ให้นายการกันนิน ว่าที่ร้อยตรีประเสริฐพวงละคร นายบรรเจิดลาวัลรัตนากุล รองนายกเทศมนตรี พร้อมด้วยสมาชิกสภาเทศบาล ปลัดเทศบาล รองปลัดเทศบาล เจ้าหน้าที่จากคลินิกชุมชนอบอุ่น และกลุ่มอาสาสมัครสาธารณสุขชุมชน ยี่สิบ ชุมชนกว่า สามร้อย คน เข้าร่วมกิจกรรมในวันนี้ กิจกรรมการจัดงานประกอบด้วย คณะผู้บริหาร นำเจ้าหน้าที่อาสาสมัครสาธารณสุขชุมชน ร่วมทำบุญตักบาตรพระภิกษุสงฆ์จำนวน เก้า รูป พร้อมประกอบพิธีทางศาสนา พิธีสงฆ์ และเปิดพิธีวันอาสาสมัครสาธารณสุขแห่งชาติ โดยนายกันกันนิน รองนายกเทศมนตรีนครแม่สอด และการกล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงาน โดยนางสุวรรณาคงคาน้อย ประธานคณะกรรมการอาสาสมัครสาธารณสุขชุมชน การร่วมขับร้องเพลงมาร์ชอาสาสมัครสาธารณสุขชุมชนร่วมกัน จากนั้นเป็นการมอบเงินค่าตอบแทนแก่อาสาสมัครสาธารณสุขทุกคน เป็นเสร็จพิธีในช่วงเช้า ส่วนช่วงหัวค่ำจะเป็นการเลี้ยงขอบคุณอาสาสมัครสาธารณสุข ณ ศูนย์แสดงสินค้าและศูนย์ประชุมเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเทศบาลนครแม่สอด โดยวันอาสาสมัครสาธารณสุขแห่งชาติ ตรงกับวันที่ ยี่สิบ มีนาคมของทุกๆปี การจัดงานวันอาสาสมัครสาธารณสุข เพื่อเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้แก่อาสาสมัครสาธารณสุขที่ปฏิบัติงานด้วยความเสียสละ เพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติอาสาสมัครสาธารณสุขที่ปฏิบัติงานครบ สามสิบ ปี ยี่สิบ ปี และ สิบ ปี และเพื่อเป็นการสร้างความรักความสามัคคีในหมู่คณะ แก่อาสาสมัครสาธารณสุขทุกคน ในเขตพื้นที่เทศบาลนครแม่สอดซึ่งมีอาสาสมัครสาธารณสุขทั้งสิ้น สองร้อยยี่สิบแปด คน สำนักงานเจ้าท่าสาขาพิษณุโลก จัดกิจกรรมการถ่ายโอนภารกิจสู่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะ ณ ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก นายเลิศพรประพฤติธรรม ผู้อำนวยการสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาพิษณุโลก และคณะเจ้าหน้าที่สำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาพิษณุโลก เดินทางมาร่วมจัดเวทีตามโครงการฝึกอบรม ให้ความรู้ถ่ายโอนภารกิจเจ้าท่า ตามแผนปฏิบัติการกำหนดขั้นตอนการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อทำความเข้าใจด้านกฎหมายพระราชบัญญัติอำนาจหน้าที่ การอนุญาตอนุมัติ และภารกิจต่างๆ ที่กรมเจ้าท่ามอบหมายให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อให้เกิดความรักความหวงแหนในแม่น้ำลำคลอง ช่วยกันรักษาสอดส่องดูแล ตลอดจนเฝ้าระวังตรวจตรา การอนุญาตของหน่วยงานต่างๆ ให้เป็นไปอย่างถูกต้อง และรักษาธรรมชาติให้อยู่ในสภาพสมดุล ภายหลังในรอบ ห้า ปีที่ผ่านมากรมเจ้าท่า หรือกรมการขนส่งทางน้ำและพาณิชย์นาวี ได้เข้าดำเนินการขุดลอกลำน้ำสาขาหลายแห่ง ตามภารกิจป้องกันแก้ไขปัญหาน้ำท่วมและภัยแล้ง ซึ่งมักจะพบการก่อสร้างสิ่งก่อสร้างล่วงล้ำลำน้ำโดยไม่ได้รับอนุญาต ส่วนใหญ่เกิดจากการสร้างบ้านที่อยู่อาศัย อาคารที่พัก โรงแรม การวางท่อระบายน้ำในโครงการหมู่บ้านจัดสรร การปล่อยสิ่งปฏิกูล ขยะมูลฝอย ที่ทำให้แม่น้ำเกิดความตื้นเขิน ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและผังเมือง ซึ่งเข้าข่ายผิดกฎหมาย โดยมีแนวโน้มทางสถิติเพิ่มสูงขึ้น โดยการถ่ายโอนภารกิจอำนาจหน้าที่ที่สำคัญของเจ้าท่า ให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้มีอำนาจหน้าที่ และสามารถดำเนินการในเรื่องดังกล่าวได้อย่างเป็นรูปธรรมมากขึ้น ทางนี้เพื่อเป็นไปตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ มาตรา เจ็ดสิบแปด และมาตรา สองร้อยแปดสิบสี่ กำหนดให้มีการกระจายอำนาจของหน่วยงานภาครัฐ ให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และพระราชบัญญัติกำหนดแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจ ให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง โดยภารกิจที่กรมเจ้าท่าได้มอบหมายอำนาจหน้าที่ ให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ได้แก่การดูแลรักษาทางน้ำขนาดเล็ก การก่อสร้างสิ่งปลูกสร้างล่วงล้ำลำน้ำ การดูแลท่าเรือโดยสาร การขุดลอกร่องน้ำขนาดเล็ก รวมถึงภารกิจอื่นๆที่เกี่ยวข้อง โดยการฝึกอบรมทำความเข้าใจครั้งนี้ จะช่วยทำให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สามารถปฏิบัติตามกฎหมายได้อย่างถูกต้อง ตามหลักเกณฑ์ และเป็นไปในทิศทางเดียวกัน ชมรมผู้สูงอายุชุมชนบัวคูณจัดการประชุมพร้อมทำกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพประจำเดือนมีนาคมค่ะ ที่ทำการชุมชนบัวคูณอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ศูนย์สุขภาพชุมชนโรงพยาบาลแม่สอด ร่วมกับสมาชิกชมรมผู้สูงอายุชุมชนบัวคูณ จัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพประจำเดือนมีนาคม โดยมีนางมาลัยเอื้องอาจประธานชุมชนบัวคูณและนายระยองศรีพุ่มประธานชมรมผู้สูงอายุชุมชนบัวคูณนำสมาชิกชมรมผู้สูงอายุชุมชนบัวคูณจัดกิจกรรมนันทนาการส่งเสริมสุขภาพกิจกรรมการไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิพร้อมการให้ความรู้และแนะนำในเรื่องของการดูแลรักษาสุขภาพโดยจัดกิจกรรมเสริมสร้างสุขภาพประจำเดือนเพื่อร่วมพัฒนาระบบสุขภาพให้แก่ผู้สูงอายุให้มีสุขภาพที่ดีขึ้นอย่างต่อเนื่องทั้งทางด้านร่างกายอารมณ์สังคมและจิตใจโดยช่วงเช้าเริ่มจากการตรวจสุขภาพวัดความดันโลหิตต่อด้วยกิจกรรมนันทนาการการร่วมพบปะสังสรรค์กลุ่มสมาชิกเปิดโอกาสให้ผู้สูงอายุได้พบประสบการณ์ใหม่แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันและสามารถปฏิบัติตนให้ห่างไกลจากโรคมีสุขภาพที่ดีขึ้นตามลำดับต่อไปนายระยองศรีพุ่มประธานผู้สูงอายุชุมชนบัวคูณได้ชี้แจงข่าวสารในเรื่องของการจัดกิจกรรมวันผู้สูงอายุแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในวันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่อำเภอเมืองจังหวัดตากและในช่วงท้ายเป็นการร่วมกันรับประทานอาหารกลางวัน อำเภอพบพระจัดงานตลาดนัดสองแผ่นดินไทยเมียนมาสานสัมพันธ์บ้านพี่เมืองน้องค่ะ เมื่อวันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นายอำเภอพบพระจัดงานตลาดนัดสองแผ่นดินไทยเมียนมาด่านชายแดนอำเภอพบพระสานสัมพันธ์บ้านพี่เมืองน้องเชื่อมโยงการค้าสร้างรายได้ให้แก่ชุมชนโดยมีนายสมชัยหัตถยตันติผู้ว่าราชการจังหวัดตากเป็นประธานเปิดงานตลาดนัดสองแผ่นดินบริเวณท่าข้ามผ่านแดนบ้านวาเล่เหนือตำบลวาเล่อำเภอพบพระจังหวัดตากโดยมีนายฉัตรนาถเทียนขาวนายอำเภอพบพระเป็นผู้กล่าวรายงานและมีหัวหน้าส่วนราชการในพื้นที่อำเภอพบพระกำนันผู้ใหญ่บ้านนายซอมูนายอำเภอวาเล่จังหวัดเมียวดีประเทศเมียนมาพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการจากประเทศเมียนมาและประชาชนชาวพม่าเข้าร่วมงานประมาณห้าร้อยคนการจัดงานตลาดนัดสองแผ่นดินครั้งนี้เพื่อเป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างประเทศไทยกับประเทศพม่าเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจการค้าชายแดนประสานความร่วมมือระหว่างภาครัฐกับภาคเอกชนเป็นการพัฒนาไปสู่การเปิดจุดผ่อนปลนและพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวในระดับประเทศต่อไป โรงเรียนเทศบาลเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจัดกิจกรรมปัจฉิมนิเทศยอดอินทนิลรุ่นที่ หก ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ ที่โรงเรียนเทศบาลเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนำโดยนางไพเราะกาญจนสิงห์ผู้อำนวยการโรงเรียนและคณะครูจัดกิจกรรมปัจฉิมนิเทศยอดอินทนิลให้แก่นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก จำนวน หนึ่งร้ ร้อยหกสิบสาม คน โดยกิจกรรมช่วงเช้ามีน้องๆนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ถึงห้า ทำการบูมสถาบัน ร้องเพลงให้กำลังใจแก่รุ่นพี่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ที่กำลังจะจบการศึกษา ตามด้วยกิจกรรมภายในหอประชุมโรงเรียน ที่มีการแสดงของเด็กนักเรียน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ถึงห้า และตัวแทนนักเรียน กล่าวแสดงความยินดี แสดงความรู้สึกก่อนจบการศึกษา และพิธีขอขมาคณะครูอาจารย์ ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ และคณะครูร่วมผูกข้อมือให้กับนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบสาม คน การจัดกิจกรรมครั้งนี้เพื่อให้นักเรียนเกิดความภาคภูมิใจในความสำเร็จ เป็นการเสริมสร้างขวัญกำลังใจ และร่วมแสดงความยินดีให้กับนักเรียนที่สำเร็จการศึกษา เสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างครูกับนักเรียน ให้เกิดทัศนคติที่ดีต่อโรงเรียน และสร้างแรงจูงใจให้แก่นักเรียนในรุ่นต่อไป หมดเวลารับชมข่าวเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดในช่วงเวลานี้แล้วค่ะ ท่านสามารถรับชมข่าวย้อนหลังได้ที่ เฟซบุ๊ก สำนักข่าวนครแม่สอดค่ะ วันนี้ดิฉันกรวรรณนาแก้วขอจบการรายงานข่าวเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ